Kissing you baby, loving you baby. 장난스런 너의 키스에 기분이 좋아. 귀엽게 새침한 표정 지어도 어느샌가 나는 숙녀처럼 내 입술은 새근새근 그대 이름 부르죠. 그대와 발을 맞추며 걷고 너의 두 손을 잡고 네 어깨에 기대어 말하고 싶어. 고마워 사랑해 행복만
สนับสนุนโดย Lisa Magazine LisaGuru ดอท คอม
내일은 따스한 햇살 속에 너는 내 옆에
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมิงและรายการ Lisa Guru ที วี กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหมิงก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตโดยอาศัยหลักของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือที่เราเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่า Eco Living มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันก่อนเลยค่ะ
Loving you baby. 눈을 감고 너의 입술에 키스를 하면 내 볼은 핑크빛 물이 들어도 내 맘은 이미 넘어가고 내 가슴엔 두근두근 심장 소리 들리죠. 그대와 발을 맞추며 걷고 너의 두 손을 잡고 네 어깨에 기대어 말하고 싶어. 고마워 사랑해 행복만 줄게요. Kissing you all my love. 내일은 따스한 햇살 속에
หลายคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าการใช้ชีวิตแบบ Eco Living มันเป็นยังไง หรือว่ามันจะยุ่งยากขนาดไหนใช่ไหมคะ วันนี้หมิงมีคำตอบง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ การใช้ชีวิตแบบ Eco Living คือการใช้ชีวิตเพื่อความสมดุล พอเพียงและยั่งยืนในชีวิตประจำวัน โดยอาศัยการพึ่งพาหลักของธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ หรือลม หรือจะเป็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะหมิงก็มีเรื่องราวน่าสนใจของ Eco Living มาฝากแฟนๆรายการกันเพียบเลย เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ช่วง Beauty and Health ค่ะ
ช่วง Beauty and Health สนับสนุนโดย Pond's
หลังจากเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในโลกของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหว คลื่นยักษ์สึนามิ พายุ น้ำท่วม แผ่นดินแยก และอีกหลากหลายเหตุการณ์ที่ฆ่าชีวิตของผู้คนไปมากมาย เหตุการณ์เหล่านี้ได้นำความผวาและกระตุ้นเตือนให้มนุษย์ของเราหันมาสนใจธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และโลกสีเขียวของเรากันมากขึ้นค่ะ การใส่ใจอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและโลกสีเขียวของเรานี่เองค่ะ ที่ทำให้เกิดเป็นกระแสสีเขียวในหลายแวดวง รวมไปถึงแวดวงความสวยความงามของคุณสาวๆด้วยนะคะ จะว่าไปแล้วการใช้เครื่องสำอางสมุนไพรกำลังเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยของเราเท่านั้น ด้วยความเชื่อที่ว่าการใช้เครื่องสำอางสมุนไพรเสี่ยงกับการใช้สารเคมีน้อยมากค่ะ คำว่าสมุนไพรมักถูกเข้าใจว่าไม่มีสารเคมีหรือสารสังเคราะห์ใดๆค่ะ นอกจากนี้สมุนไพรยังมีสรรพคุณช่วยชะลอความแก่ เพิ่มความชุ่มชื้น บรรเทาอาการอักเสบ ลดเลือนริ้วรอย และยังมีอีกหลากหลายสรรพคุณด้วยกันค่ะ และด้วยเหตุนี้เองค่ะ การใช้เครื่องสำอางสมุนไพรจึงเป็นที่นิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในแถบเอเชียเอง และก็ขยายวงกว้างไปยังทวีปยุโรป อเมริกา และก็ทั่วโลกค่ะ สำหรับเมืองไทยแล้ว เทรนด์การใช้เครื่องสำอางสมุนไพร ทั้งที่ผลิตในประเทศไทยเอง หรือนำเข้าจากต่างประเทศ ล้วนได้รับการตอบรับที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบระหว่างเครื่องสำอางสมุนไพรไทย กับเครื่องสำอางสมุนไพรจากต่างประเทศนั้น ก็คงเปรียบเทียบกันได้ยากจริงไหมคะ แต่หลักการของเครื่องสำอางสมุนไพรนั้นเหมือนกันค่ะ คือการนำเอาพืชธรรมชาติ เราอาจจะใช้แบบสดๆ หรือว่าสกัดสารที่มีอยู่ในพืชนั้นๆ ลงมาเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางก็ได้ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้พืชที่มีฤทธิ์จริง ทั้งลดอาการอักเสบนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการทำงานของเม็ดสี และให้ความชุ่มชื้นค่ะ เพียงแต่ปริมาณของสมุนไพรที่จะนำมาใช้ในสูตรของเครื่องสำอางจะเพียงพอหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายๆ อย่างด้วยค่ะ สาวๆคนไหนนะคะที่คิดว่าใช้เครื่องสำอางสมุนไพรแล้วจะไม่แพ้ หมิงขอให้คิดใหม่เลยค่ะ เพราะว่ามันมีสารหลายตัวจากธรรมชาตินะคะ ที่ใช้แล้วอาจจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองหรือแพ้ได้ หมิงขอยกตัวอย่างนะคะ เช่น มะกรูดและมะนาวค่ะ เมื่อสัมผัสโดนกับผิวของเราโดยตรงนะคะ แล้วออกไปโดนแดดปุ๊บ ผิวของคุณก็จะเกิดเป็นรอยดำได้ค่ะ แล้วก็ยังรวมไปถึงน้ำมันหอมระเหยอีกหลายตัวเลยนะคะ ที่สามารถก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้ค่ะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณสาวๆคิดจะซื้อเครื่องสำอางสมุนไพรแล้วล่ะก็ หมิงขอแนะนำให้ลองซื้อขนาดทดลองหรือขนาดเล็กๆ มาลองใช้ก่อนนะคะ ว่าเหมาะกับผิวของคุณหรือเปล่า น่าจะเป็นการดีที่สุดค่ะ คุณสาวๆอาจจะเคยทดลองเอาสมุนไพรมาใช้แบบสดๆกันแล้วใช่ไหมคะ แต่คุณสาวๆทราบไหมคะว่าสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้าง วันนี้หมิงมาตอบคำถามเหล่านั้นแล้วค่ะ
หมิงขอเริ่มด้วยสมุนไพรที่หลายๆคนรู้จักกันดี อย่างว่านหางจระเข้หรืออโลค่ะ คุณค่าของว่านหางจระเข้เนี่ยมีมากมาย นอกจากจะใช้รักษาโรคแล้ว ยังใช้บำรุงผิวบำรุงเส้นผมได้อีกด้วย และยังมีส่วนช่วยให้ผิวพรรณผุดผ่องสดชื่น มีน้ำมีนวล และยังสามารถขจัดสิวและลบรอยจุดด่างดำได้ดีค่ะ งาหรือเซซามีเป็นพืชล้มลุก ในเมล็ดงานั้นมีน้ำมันอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึ
ถึงห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผุดผ่อง ช่วยประทินผิวให้นุ่มนวลไม่หยาบกร้านค่ะ แตงกวาหรือ cucumber นอกจากจะมีวิตามินสูงแล้ว ยังมีเอนไซม์ช่วยย่อยผิวหนังที่หยาบกร้านให้หลุดออกไป เพื่อให้ผิวใหม่ที่อ่อนนุ่มเกิดขึ้นมาแทนที่นั่นเองค่ะ มะเขือเทศหรือ tomato มีวิตามินหลายชนิด ซึ่งมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อราและแบคทีเรีย ทั้งยังช่วยรักษาสิว สมานผิวหน้าให้เต่งตึงด้วยค่ะ ขมิ้นชันหรือ turmeric มีน้ำมันหอมระเหย มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราหลายชนิด ใช้ทาผิวที่มีผดผื่นคันและใช้บำรุงผิวได้อีกด้วยค่ะ น้ำผึ้งหรือ honey ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่น เปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลขึ้น ทั้งยังมีคุณสมบัติช่วยสมานผิว บำรุงหนังศีรษะ และกระตุ้นการงอกของเส้นผมค่ะ สุดท้ายมะขามเปียกหรือแทมมารีน จะช่วยชำระสิ่งสกปรกจากผิวหนัง โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นรอยด้าน เพื่อให้ผิวหนังที่เป็นรอยดำจางลง และยังทำให้ผิวขาวนุ่มนวลขึ้นค่ะ นอกจากสมุนไพรนะคะจะถูกนำมาใช้แบบสดๆแล้ว ยังมีการนำเอาสารสกัดเหล่านั้นมาใช้ในเครื่องสำอางอีกด้วยค่ะ อย่างสารสกัดจากธรรมชาติ เช่น สารสกัดจากใบคาเมเลีย ที่จะช่วยคืนความกระจ่างใสสู่ผิวสาวๆอย่างเราค่ะ เมื่อเร็วๆนี้หมิงได้เจอกับน้องยาย่าค่ะ ซึ่งนอกจากจะสวยแล้วเธอยังมีผิวหน้าที่สว่างกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วย เหมือนกับที่ Lisa ชวนสาวๆมาเวิร์กช็อปไขความลับของธรรมชาติเพื่อผิวกระจ่างใส by Pond's Flawless White Naturals ถ้าอยากรู้ว่าจะคืนความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าได้ยังไง ตามไปดูกันเลย
Building bricks on me, I can't break through, and I can't face
วันนี้เรามีภาพบรรยากาศกิจกรรมสุด Exclusive ของนิตยสาร Lisa ที่ชวนสาวๆมาร่วมเวิร์กช็อปไขความลับธรรมชาติเพื่อผิวหน้ากระจ่างใส กับ Pond's Flawless White Natural
Know what's right.
ก่อนเริ่มเวิร์กช็อปบรรดาสาวๆไม่พลาดที่จะถ่ายรูปอัปโหลดขึ้น Facebook กันอย่างสนุกสนาน
I'm trying hard
และตามติดด้วยการเช็คสภาพผิวหน้าก่อนเข้างาน งานนี้ได้รับความรู้เรื่องผิวหน้าตัวเองและคำแนะนำจากสาวพอนส์ไปเพียบเลยค่ะ
I might try hard, but
ภายในเวิร์กช็อปมีเคล็ดลับการดูแลความสวยตั้งแต่ภายในถึงภายนอก โดยมีกูรูมากมายมาทำกิจกรรมร่วมกัน
A beat. My heart is always fast to know, and as the feeling grows, I can't deny. Push those.
ในงานนี้เราได้เชิญคุณยุ้ยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากราชยนะรีทรีตมาแนะนำเมนูอาหารจากธรรมชาติ หรือที่เราเรียกกันว่า raw food ซึ่งเป็นหนึ่งในความลับของธรรมชาติที่ทำให้สาวๆ สวยได้จากภายในสู่ภายนอกกันเลยทีเดียว เห็นอาหาร raw food หน้าตาสวยและสีสันน่าทานมาก งานนี้สาวๆ เลยได้ชิมเมนูเด็ดจากฝีมือคุณยุ้ย และยังได้สูตรง่ายๆ กลับไปทำทานเองได้ที่บ้านอีกด้วยค่ะ และแล้วเราก็ได้รู้ความลับจากธรรมชาติที่ทำให้ผิวกระจ่างใส นั่นก็คือ สารสกัดจากใบคาเมเลีย ที่มีสารให้ความขาวกระจ่างใสที่ทรงพลังที่สุด ก็ใบคาเมเลียนี่แหละค่ะ ที่อุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอล ที่สามารถยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นต้นเหตุของจุดด่างดำและผิวหมองคล้ำ และยังมีสาร antioxidant ที่สามารถปกป้องผิวไม่ให้หมองคล้ำจากมลภาวะต่างๆอีกด้วย งานนี้สาวๆเลยไม่พลาดทดลองใช้พร Forest White Natural เพื่อให้ผิวหน้าสวยกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และเพิ่มสีสันบนใบหน้าแบบเบาๆก่อนกลับบ้าน เท่านี้ก็เป็นสาวสวยใสแบบธรรมชาติได้แล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ Pond's Forest White Natural และนิตยสาร Lisa ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ และยังได้ gift set ชุดใหญ่ติดมือกลับบ้านไปอีกด้วย ส่วนสาวๆท่านใดที่พลาดไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ทางนิตยสารเขามีกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอดทั้งปีเลย ซึ่งสามารถติดตามได้ในนิตยสาร Lisa วางแผงทุกวันพุธ หรือจะเข้าทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท LisaGuru ดอท คอม ก็ได้นะคะ
หมิงว่านะคะการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าและส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติให้น้อยที่สุด เป็นสิ่งที่ควรกระทำมากๆเลยค่ะ เพราะเราจะได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติที่ดีๆแบบนี้ไปอีกนานๆยังไงล่ะคะสำหรับช่วงหน้านะคะเป็นยังไงติดตามกันให้ดีในช่วงหน้าค่ะ
Kissing you baby, Loving you baby.